เรากำลังจะย้ายมิกเซอร์ออกมาอีกครับ โดยทีมงานอุบลชัยสารของเราครับ โอ้ สุดยอดหลาย เอา หลุด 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 ว่าขี้เข็บฝรั่งนี่ ขี้เข็บฝรั่ง โดยอาจารย์ขนอ เอาใส่กันพร้อม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าตั้งไกลโพดครับ อาจารย์บ่มีคนว่าต้องมาตั้งหม่องนี้ครับ มันจัง เอาแมวออกที่ เออ เอาแมวออก โอ้ อาจารย์ติ๊ก โอ้โห ผู้ท่านติดไฟเหรออาจารย์ติ๊ก เอาออกอีก เอาออกอีก เอาที่ตั้งนี่ดิ แม่นแล้ว แมวแรด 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 เอาจับอาจารย์มือมีคนสั่งใหญ่ครับ เพิ่นให้ลิโพมาสองขวด ขวดเปล่า <laughs> มันไกลคือว่านะครับเนาะ เพราะว่ามื้อแลงคนหลายครับ คนเบิ่งบอยสิริไซหลายนะครับเนาะ ขึ้นเปิดวงนี่คนเบิ่งจักคนครับ เกือบล้านเนาะครับเนาะ
เกือบล้าน
ขาดล้านอยู่ 900,000 เท่าไหร่ครับ
วิกแตกครับ
วิกแตก อ้าว พร้อมหรือยังอาจารย์นักดนตรี พร้อมร้องสู้แล้วพี่อาจารย์นะ โอ้ มางไหนตัวนี้ เออ แม่นอยู่ มางประกอบไม่ง่ายดอก นี่ครับ ของบริษัทบอเทคนะครับ หานมิกเอนจิเนียร์ครับ แม่
ก็อยู่แล้ว
เออ โอ้ย ง่ายๆ อย่างตัวนี้ ขอยนอนคือจิเฮือนว่ามันสิยากเลยนี่เนาะ หัวหน้าเนาะ นี่ครับ ป๋าจัน เรามาดูครับ เราต่อประกอบมิกเฮาประกอบยังไงครับ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ยกมาครับ ไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ ไปอีก ไปอีกหน่อยหนึ่ง เอามา พ่อ พ่อ พ่อ
น้ำมาอีกนะครับ
น้ำมาขาอีกนิดนึงคุณว่า มันพอดีโพด อีกนิดเดียว อ่ะ พ่อ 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 <laughs> โอ้ย พอดีโพด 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 อีกนิดนึง เรื่อยแหละเรื่อยแหละปันแดงปันแดงมันบ่ได้สายผมย่ำไทยอับดุลยืนไทยมันสิบ่งาม
เอามิก
ม้วนม้วนนี่ม้วนอยู่พี่บ่ครับกลางครับ
กลางครับบ่มิกที่อยู่นี่ครับมือมิกที่อยู่นี่ครับ
มันบ่กลางเลยมันนี่มันก็จะกลางไง
มือมิกที่อยู่นี่ไง
แม่นครับผมว่าหม่องนี้แล้วมันกลางย้ำอีกหน่อยนึงบ่ แม่นกับบ่ครับพอดีบ่ล่ะเอาอาจารย์มา <laughs> เอาพอดีเนาะครับเนาะ เล่ๆหูใส่เอาเนาะ <laughs> เล่ๆหูใส่เอา
เพราะคันเอาบางนี้เป็นกลางมือมิกที่อยู่ว่าผมยิบนี่นะเขาต้องเอามือมิก
ครับ
มือมิกอยู่กลางมิก
โอ้เขาประกอบเป็นไงตัวนี่ โอ้ ขยันซอยกันดีครับนี่ครับโอ้ทีมงานของเราช่วยกันดีปั๊บที่ทางนี้กันดีก็ได้เด้อ การนี้มันสูง นี่ยังย่ำบินโดนท้ายมันมองงาม อ้าวเฮียบัตรก็มา
เต็มถังแล้ว
โอ้มาไหนมาไหนเฮียบัตรอ่ะมา
ดูดน้ำมันเลย
มาโอ้ลักมันไปขายบ่เจ้าโอ้
ครึ่งถังก็เต็ม ครึ่งถังน้อย
ครับแรกครับบอยซิริไซครับระบบเสียงอุปสรรคซาวด์1997ครับ พอกันแน่นอนครับ เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ